เชื่อมระหว่างเขียวกับฟ้านะครับ ชั้นสูตรของเราตอนนี้เนี่ยก็มาเขียนสูตรซะหน่อยนะครับ ผมขอทำด้วยสีน้ำเงินแล้วกันนะ พื้นที่ของเรา area ของเราก็คือ integrate จากไหนถึงไหน มันจากตรงนี้ใช่ปะถึงตรงนี้เนาะ คือตรงนี้นะ อันนี้ถึงอันนี้ ถูกไหม ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ตอนนี้รู้แน่ๆว่าต้องใช้ dx ใช่ป่ะ เพราะเป็นเส้นตั้งอ่ะฉะนั้นผมผมขอแบบวงเล็บไว้ก่อนนะ ตัวฟังก์ชันข้างในวงเล็บไว้ก่อน แล้วก็เขียนไว้ก่อนว่าเป็น dx เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ x มันวิ่งจากไหนไปไหนเนาะ ตอนนี้ x มันวิ่งจากตรงนี้ ไปถึงตรงนี้ใช่ป่ะ เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเรา x ตรงนี้คืออะไร x ตรงนี้คืออะไร ซึ่งโจทย์ไม่ได้บอก เราก็ต้องหาเองเนาะ สิ่งที่เราต้องหาก็คือต้องหาจุดตัดนะครับผม อ่ะเราก็มาหาจุดตัดกัน ผมก็ขอเขียนไว้ตรงนี้นะ เราจะหาจุดตัด อ่ะหายังไง ก็มันตัดระหว่างอะไรกับอะไรอ่ะ มันตัดระหว่างสีฟ้ากับสีเขียวใช่ป่ะ เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ฟ้ากับเขียวมันมันมันเกี่ยวกันยังไงนะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ เรามาดูว่าเราจะใช้ dx ใช่ป่ะ การที่ใช้ dx อะครับ มันแปลว่า x สำคัญ การที่ x สำคัญเนี่ย เราต้องทำให้ y อะเหมือนเราต้องทิ้ง y ออกไป ทำให้ y มันอยู่โดดเดี่ยว โอเคไหม ถ้า dx แปลว่า x สำคัญ ทำให้ y มันอยู่โดดเดี่ยว ตอนเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยมันเหมือนมันอยู่รวมๆกันระหว่าง x กับ y อะ เราต้องพยายามทำให้ y มันอยู่เดี่ยวๆซะ คือทิ้ง y ไว้อีกฝั่งหนึ่งเลย โอเคป่ะ ทำไง เราก็เอาไอ้ตัว y ที่มันอยู่ตรงเนี้ยย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งดิ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นจากที่มันเป็นลบ y ใช่ป่ะ เราก็ย้ายไปก็ได้เป็นบวก y ใช่ไหม แล้วที่เหลือก็คือ x กำลังสองบวก x ลบสิบสองใช่ป่ะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือการทำให้ x สำคัญแล้ว ก็คือเนี่ยทิ้ง y ไว้เดี่ยวๆ แล้วอันเนี้ยคือก้อนของ x ของเรา โอเคป่ะ อีกรอบนะ ถ้า dx คือ x สำคัญ ต้องทิ้งให้ y อยู่โดดเดี่ยว โอเคป่ะ กลับกันถ้าเป็น dy ก็คือ y สำคัญ ก็ทิ้งให้ x มันอยู่โดดเดี่ยว โอเคนะ อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราได้จัดรูปเรียบร้อยละ เพราะฉะนั้นพอจัดรูปเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอเอามาเขียนซะหน่อยดีกว่า ไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยมันคือ y เท่ากับ x กำลังสองบวก x ลบสิบสองเนาะ ส่วนแกน x เนี่ยเวลาเป็นแกน x อะครับ มันก็คือ y เท่ากับศูนย์เนาะ ใช่ไหม ก็แกน x มันผ่านจุด y เป็นศูนย์ก็คือคือไอ้จุดนี้ใช่ปะ ถูกปะฉะนั้นแกน x คือ y เป็นศูนย์แกน y ก็คือ x เป็นศูนย์นะ สลับกัน โอเคไหม อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมาหาจุดตัดระหว่างสีฟ้า กับสีเขียว ก็คือเราจะเห็นว่ามันอยู่ในรูป y เท่ากับเหมือนกันอะเห็นปะเพราะฉะนั้นเราก็จับฝั่งนี้มาเท่ากันดิ เราก็จะได้จุดตัดแล้วอ่ะก็จับมาเท่ากัน x กำลังสองบวก x ลบสิบสองเท่ากับศูนย์ อันนี้แก้ไงครับ
สงสาร
พอเป็นสมการ x กำลังสองหรือ y กำลังสองก็ตามเนี่ยต้องแยกตัวประกอบใช่ปะ แยกเป็นสองวงเล็บเนาะ ก็มี x กับ x ต้องหาตัวคูณให้ได้ลบสิบสองแล้วก็เอามาบวกกันให้ได้บวกหนึ่งใช่ปะ ก็ควรจะใช้อะไรดี สาม สี่เนาะเอา บวกไว้ที่สี่ใช่ปะเอาลบไว้ที่สามใช่ไหมเพราะว่าเราต้องการตรงกลางให้เป็นบวกหนึ่งใช่ปะ เราคูณกันได้ลบสิบสองก็ลบสามบวกสี่คูณกันได้ลบสิบสองก็โอเคนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่า x ของเราคืออะไร สามกับลบสี่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วเนาะว่าไอ้ที่จุดนี้ควรจะเป็นอะไร ก็ดูรูปนิดหนึ่งมันได้สามกับลบสี่ใช่ปะเพราะฉะนั้นไอ้จุดนี้ก็ควรจะเป็นลบสี่เนาะ ใช่ไหมครับเป็นลบสี่นะครับจุดนี้ก็เป็นสามใช่ปะ อ่ะก็ได้แล้วเนาะว่าตอนนี้เรา integrate ตั้งแต่ ลบสี่ไปจนถึงสามใช่ปะ ก็ใส่ไปนะ ลบสี่ถึงสามนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเป็นแบบ dx เนี่ยเป็นแกนแนวตั้งใช้ dx แล้วก็ใช้ x บนลบ x ล่างใช่ปะเราก็มาดูกันว่า x บนคืออะไร x ล่างคืออะไรนะครับตอนนี้ตัวบนเนี่ยก็คือสีเขียวใช่ไหมซึ่ง x บนเนี่ยมันก็คือจริงๆมันเขียน y เท่ากับศูนย์ใช่ปะจะเห็นว่า มันดูเหมือนไม่มีรูป x ใช่ไหมแต่จริงๆก็คือเราปล่อยให้ y เดี่ยวๆไปแล้วอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัว x ของเรานั่นแหละ โอเคไหมเหมือนอย่างไอ้สีฟ้าเนี่ย x ล่างเนี่ยก็คือปล่อยให้ y โดดเดี่ยวใช่ปะไอ้คำว่า x ล่างก็คือทั้งก้อนนี้ โอเคไหมไม่มันไม่ x ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น x เดี่ยวๆนะ หมายถึงอาจจะไม่ใช่ x ตัวเดียวแต่ว่าการที่ x สำคัญเนี่ยเราปล่อยให้ y โดดเดี่ยวใช่ปะแล้วคือพอ x สำคัญอะอะไรอะไรมันก็อยากมาอยู่กับ x ไง นึกออกปะปล่อยให้ y มันอยู่เดี่ยวๆซะแล้วก็อะไรที่เหลือเนี่ย ก็คือ x ของเราก้อนของ x โอเคปะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราใช้ x บนซึ่งก็คือแกน x ใช่ไหมก็คือก็คือศูนย์นั่นเองนะครับเราลบกับ x ล่าง x ล่างก็คือ ตอนนี้ x ล่างเป็นสี ฟ้าเนาะเวลาดูบนล่างอ่ะให้ดูจากไอ้เส้นที่เราขีดนะโอเคปะไอ้เส้นเนี้ย โอเคไหมคือถ้าเราดูบนมันอาจจะแบบว่าบนสีฟ้าหรือเปล่าจาเนี่ยบนอยู่บนกว่าไม่ใช่นะให้เราดูจากเส้นที่เราลาก โอเคปะอะไรอยู่ข้างบนข้างบนคือสีเขียวใช่ปะก็คือเป็นศูนย์ใช่ปะส่วนข้างล่างคือสีฟ้าข้างล่างนี้ก็คือก้อนนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็ใส่ไปเป็นก้อนเราก็ต้องใส่วงเล็บด้วยเนาะ ก็ x กำลังสองบวก x แล้วก็ลบสิบสองนะครับ อ่ะอันนี้ก็ integrate ปกติเนาะก็ไหนๆก็ไหนๆ integrate ซะหน่อยนะครับได้อะไรเอ่ย อืม กระจายลบเข้าไปเนาะ x กำลังสองก็เป็น x กำลังสามส่วนสามใช่ป่ะ ลบ x จาก x ก็เป็น x ส่วนสองป่ะ แล้วก็ลบคูณลบเป็นบวกใช่ไหม ก็บวก สิบสอง x ใช่ป่ะ เดี๋ยวคิดตามนะ เดี๋ยวหลับ <laughs> นะครับ อ่ะ ก็ ก็อะไร ก็ข้างบนเป็นสาม ข้างล่างเป็นสี่ ผิด ข้างล่างเป็นลบสี่ ใช่ไหม โอเคป่ะ หลังจากนั้นก็ทำอย่างที่เราเคยทำเนาะ ทุกคน integrate เป็นเนาะ เวลามีขอบเขตก็คือเอาข้างบนแทนใช่ป่ะครับ เป็นอะไรเอ่ย ก็เอาเลขสามแทนเนาะ ลบสามกำลังสามส่วนสามลบสามกำลังสองส่วนสองบวกสิบสองคูณสามใช่ป่ะ อันนี้คือเอาบนแทน เอาเลขสามแทน คนเชี่ยวชาญกันเนาะใช่ไหม ใช่ไหมนะ แล้วก็ลบกับเอาข้างล่างแทน ก็อะไรเอาลบสี่แทนเนาะ ลบสี่กำลังสามเนี่ยต้องระวังนะครับ เวลามันแบบเกิดติดลบขึ้นมา คือลบตัวหน้าเนี้ยเป็นลบที่มันมีมาอยู่แล้วใช่ป่ะ แล้วเราก็แทน x ด้วยลบสี่ อันนี้คือ x ของเรา โอเคป่ะ ไอ้ตรงเนี้ยต้องระวังนะครับ แล้วก็อะไรต่อ ลบ ลบสี่กำลังสองส่วนสอง แล้วก็บวกกับสิบสองคูณลบสี่ อย่างนี้เนาะ อันนี้คือเอาล่างแทนใช่ไหม ปึ๊บ ลบสี่ก็แทนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ที่เหลือก็คือคิดเลขแล้วอะ ไปคิดเลขเองได้ปะ ได้เนาะ ทุกคนตอบว่าได้ เสียงดังมากเลย ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวบอกเฉลยไปนิดนึงครับ เฉลยมันคือ สามสี่สามส่วนหกครับ ลองดูนะ ถ้า ถ้าผมคิดเลขผิดก็มาบอกนะ ผมอาจจะผิดก็ได้นะ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือ ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าเราอยากหาพื้นที่บริเวณไหน ใช่ไหม อันนี้ก็รู้นะว่าหาพื้นที่บริเวณไหน แล้วก็จะเป็นเส้นตั้งหรือเป็นเส้นนอน โอเคป่ะ แล้วก็ดูว่าอ่ะถ้าเป็นเส้นตั้งใช้ dx x บนคืออะไร x ล่างคืออะไร โอเคไหม ซึ่งถ้าอยากได้ dx แปลว่า x สำคัญ ปล่อยให้ y อยู่โดดเดี่ยว โอเคป่ะ หลักการนี้จะใช้ไปตลอดทั้ง ทั้งบทนี้เลยนะ ถ้าตัวไหนสำคัญจะปล่อยให้อีกตัวอยู่เดี่ยวๆ ก็มันไม่สำคัญไง ก็เลยอยู่คนเดียว โอเคไหม คนสำคัญก็อยากจะมีคนมาอยู่ด้วยใช่ไหม เราเป็นคนสำคัญกันหรือปะ ไม่เนาะ เราสำคัญของตัวเราเอง สำคัญอยู่คนเดียว อ่ะ อันนี้ อันนี้ขอข้ามไปนะครับ ก็ลองลองไปทดเลขกันเล่นๆดูนะครับ มีใครทำไหม มีใครทดเลขเล่นกันไหม ไม่มีหรอ เฮ้ย เด็กแมท อ่ะ เอ่อ ตัวอย่างที่สองนะครับ อ๋อ จะบอกว่าอย่างข้อนี้จริงๆมันเคยเป็นข้อสอบแหละ ก็ถ้าถ้าสมมุติว่าลองลองมา mark คะแนนกันเล่นๆนะครับ เพื่อเพื่อแบบ เวลาเราทำเราแบบอยากได้บางคนอยากได้แค่ C อย่างเงี้ย ก็เลยจะเลือกเลือกทำเอาคะแนนแค่ C อะไรเงี้ย ก็อย่างหาจุดตัดเนี้ยก็อาจจะแต้มหนึ่ง ขึ้นสูตรได้ก็แต้มหนึ่ง รู้ x บน x ล่างตรงเนี้ยอีกแต้มหนึ่ง แล้วก็ integrate ได้ก็อีกแต้มหนึ่ง คิดเลขได้อีกแต้มหนึ่ง เพราะฉะนั้นน่าจะประมาณแบบ สี่ถึงห้า แต้มอะครับ ข้อเนี้ย เออฉันเห็นไหมนี่ก็ได้ไปแล้วนะ สี่ถึงห้า แต้มแล้วนะ อ่ะ ลองมาฝึกกันต่อครับ ลองอันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเออไม่ต้องคำนวณค่า ก็คือเหมือนหามาเฉยๆนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าไอ้พื้นที่ที่เราอยากจะได้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็จะไฮไลท์ไว้ด้วยสีเหลืองแล้วกันนะครับ ก็เขาบอกว่าพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้ ซึ่งก็ก็น่าจะรู้เนาะว่ามันคืออันนี้ใช่ไหมเนาะเอ่อกับแกน x ก็แกน x แกน x คืออันนี้เนาะอ่าเดี๋ยวผมไฮไลท์สักสีหนึ่งไว้ก่อนดีกว่า เอาอะไรดี เอาเขียวแล้วกัน เขียวเป็นแกน x นะครับ อันนี้นะ มันมันเขียวไหมอะเออ มันไม่เขียว แต่จริงๆมันเขียวนะในเนี้ย เขาบอกว่าคนโบราณนะครับ จะไม่สามารถแยกสีเขียวกับสีฟ้าได้ เราแยกได้ปะไม่เนาะ เฮ้ย ได้ได้เนาะ ได้เนาะ เป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหม ครับผม ส่วนไอ้เส้นโค้งนะครับ ผมใช้สีสีอะไรเนี่ย แดงแล้วกันนะ ก็อันนี้นะ อึ๊บ อ่ะครับผม ทีนี้พื้นที่ที่ปิดระหว่างแดงกับเขียวเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มันแบ่งเป็นสองบริเวณใช่ป่ะ ก็คือมีบริเวณที่อยู่ข้างบน อันนี้เนาะ กับบริเวณที่มันอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะ ทีนี้ที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย เราควรจะขีดแบบเส้นตรงหรือเส้นนอนดีอะ ก็โจทย์เขาบอกสีแดงกับสีเขียว เพราะฉะนั้นก็ควรจะเชื่อมระหว่างแดงกับเขียวเนาะ ก็คือเชื่อมระหว่างบนกับล่างใช่ไหมอ่ะ ผมก็เชื่อมบนล่างนะ ผมก็ลาก